สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มา เราก็มาพูดคุยหลังเกมครับ โอ้โห กว่าจะ รู้ผลนะครับ ก็โอ้โห ล่อไป ถึง จุดถึงดีกากันเลยครับ ก็คือการยิงลูก ที่จุดโทษนะครับ ดวลจุดโทษนะครับ ที่ เชลซีครับ โอ้โห ยิงจุดโทษกันมาราธอนเหมือนกันนะ ก็ ยิงจนถึงคนที่เจ็ดนะครับ ผมก็ได้บทสรุปนะครับ ที่เชลซีก็เอาชนะ บียาร์เรอัลไปได้ครับ หกต่อห้า นะ จากการเสมอกันในเกมตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับ เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ่อ ได้ก็คือ มันก็เป็นการแบบดีใจที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะยังไม่แบบสุดเหมือนตอนแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในเกมเนี้ย เพราะว่าหลายๆอย่างที่ได้เห็นนะมันเห็นแล้วครับว่าทั้งเรื่อง ความฟิตต่างๆ เรื่องความข้อผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ในการเล่นฟุตบอลนะครับ ผมจะพูดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทั้งหมดเลยนะครับว่าเชลซีเล่นยังไงนะครับ ครึ่งแรก คะแนนเต็มสิบเอาไปเลย แปดจุดห้า หรือ เก้า เลยครับ โดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงแรกที่ กดใส่ บี อาร์ เอล อยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ แบบเราพับสนามบุกเล่นกันแค่ อยู่ในแดนของทาง บี อาร์ เอล ฝ่ายเดียวเลยนะครับ บี อาร์ เอล พยายามที่จะสู้เชลซีแหละครับ แต่ว่าแบบบุกขึ้นมา มาจบแดนสุดท้ายก็ไม่ถึงเมนดี้สักทีอะไรเงี้ย คือขึ้นมาจน อ่า จะอยู่ในแดนเชลซีก็คือแบบ ครองบอลได้ไม่นาน แป๊บเดียวก็เสียบอลให้กับเชลซีไปนะครับ ก็เลย ทำให้ อ่า เชลซีบุกเรื่อยๆเลยครับ ทำเกมอยู่ตลอดนะครับ หาทางเจาะเข้าไป นะครับ มันอย่างที่ผมบอกเลยนะ ปัญหาตอนนี้ ที่ผมจะพูดกับแฟนเชลซี โดยตรงจริงๆนะครับ พูดจากใจเลยก็คือเรื่องการเข้าทำครับไอเดีย ผมจะบอกก่อนเริ่มฤดูกาลเดี๋ยวอาจจะเป็นวัน ช่วง before the match ก็ได้หรือ before the match นะ หรือไม่แน่ก็อาจจะมีคลิปแยกนะครับ ดูก่อนนะ ผมจะบอกเลยว่าปัญหาเชลซีอ่ะ คือเกมในบ้าน ต้องดูว่าถ้าได้ลูคาคูมาแล้วจะแก้ได้หรือเปล่า แต่ผมก็ รู้ลึกๆว่า ถ้าเป็นลูคาคูยืนค้ำหน้าเนี่ย อาจจะทำให้แบบมีมิติมากกว่านี้แบบทำให้แบบ แนว ลุกในกรอบเขตโทษคู่แข่งจะดูอันตรายสำหรับเชลซีนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับ ในการแก้ปัญหาเพราะว่ารอชูเสื้อครับ หลังจบเกม SUPERCUP ผมว่าไม่น่าจะเกินวันศุกร์น่าจะเปิดตัวนะครับสำหรับโรเมลูลูคาคู แต่มาพูดถึงเกมนี้ก่อน เกมนี้ จนคือเชลซีครองบอลเรื่อยๆ จนมาได้ประตูนะครับ ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นจังหวะที่คือ อ่าขึ้นเกมมานะครับสำหรับเชลซี ขึ้นจากมาร์กอส อลองโซนะครับก็คือกำลังจะพยายามขึ้นบุกไป ทีนี้เนี่ย เป็นไคฮาแวร์ตซ์วิ่งทำทางครับ ให้มาร์กอส อลองโซเปิดนะครับจ่ายบอลแทงทะลุไปนะครับแล้วก็ ให้ไคฮาแวร์ตซ์วิ่งมาตรงพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็เปิดตัดเข้ากลางเปิดแบบ ฉลาดนิดนึงอ่ะดีครับแบบไม่ได้เปิดโด่งครอสเข้าไปนะแต่เปิดตัดเข้ามาตรงกลางแล้วบอลมันผ่านตีโมไวเนอร์แล้วก็กองหลังของทาง บียาร์เรอัลแล้วก็ บอลมาถึงฮาคิมซีเยตแปรแบบอาจจะยิงไม่เต็มด้วยนะแต่ว่าโชคยังดีที่ มันดีพอที่ทำให้ได้ประตูลูกนั้นนะครับ นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับนี่นาทียี่สิบเจ็ดเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเชลซีบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยบุกเต็มๆเลย พอหลังจากนั้นครับ ช่วงนาทีสามสิบกว่าๆเป็นต้นไป บียาร์เรอัลกดบ้างครับแบบ บุกสายเชลซี นะครับ พยายามจะเอาประตูตีเสมอ แล้วก็มาได้ลุ้นนะครับช่วงท้ายครึ่งแรกจากอัลเบโตโมเรโนครับยิงด้วยซ้ายแบบเต็มๆเลยครับชนคานกระเด้งกระดอนลงมาแต่ยังไม่พ้นเส้นนะครับคือกระดอนนอกเส้นพอดีครับ ก็เคลียร์ครับว่าไม่ได้ประตูสำหรับ บียาร์เรอัลจบครึ่งแรกนำอยู่ หนึ่งศูนย์ รายละเอียดเกมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปตามดูเทปได้เพราะว่าถ้าพูดเนี่ยมันจะกินเวลาเยอะแล้วก็เนี่ยก็ตีห้ากว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวมันกินเวลามาก แต่ผมพูดโดยรวมแล้วกันว่า นาทีตั้งแต่เขี่ยลูกเริ่มเล่นอ่ะ เชลซีบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวครึ่งชั่วโมงแรกจนได้ประตูนาทียี่สิบเจ็ดและหลังจากนั้น drop ฟอร์มลงไป แล้วก็เสียฮาคิมซีเยตไปด้วยนะครับช่วงนั้นอ่ะช่วง ท้ายครึ่งแรกนาทีสี่สิบสามเพราะว่าจังหวะเป็นปะทะกันนะครับแล้วก็เจ็บที่หัวไหล่ตรงแขนนิดนึงก็ดามแขนออกไปเลยนะครับ ก็ต้องดูว่าพักนานขนาดไหนนะเพราะว่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเขากำลังเล่นได้ดีครับยิงมาตลอดเลยนะตั้งแต่ pre-season เขายิงมาตลอดต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับฮาคิมซีเยตนะ จนครึ่งหลังครับลงมาเล่น พอเปลี่ยนเป็นผู้ลิสิทธิ์นะลงมาแทน ฮาคิมซีเยต รู้สึกเกมเชลซีมัน drop จริงๆครับหลังจากพอเขี่ยลูกเริ่มเล่นในครึ่งแรกไอ้ในครึ่งหลัง นะครับเชลซีเป็นเขี่ยลูกด้วยก่อนด้วยนะในครึ่งหลังครึ่งแรกเป็น บี อาร์ เอล เขี่ยก่อน แบบโอ้โหเกมเชลซี drop เลยครับ drop แล้วเหมือน นักมวยพิงเชือกแล้วรอแบบหมัดหมัดน็อกอ่ะ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลครับเพราะว่า บี อาร์ เอล เก็บกินได้หมดจังหวะ เชลซีจะสวนกลับ นะครับเก็บกินหมดเลย ไม่มีโอกาสทำไม่มีโอกาสที่ให้เชลซี ได้ทำเกมรุกขึ้นไปเลยนะครับ ก็เลย ทำไม่ได้นะครับแบบ น่าเสียดายอ่ะ แบบ น่าจะฟอร์มในครึ่งแรกช่วงครึ่งชั่วโมงแรกน่าจะกลับมาได้แต่เชลซีฟอร์ม drop ไปเองครับ ลดระดับลงมาเอง จนแล้วจนรอดจนมาเสียประตูครับ คือ บียาร์เรอัลทำอยู่ประมาณสัก ร่วม สิบถึงยี่สิบ นาทีเลยอะนะครับบุกใส่เชลซีอ่ะยี่สิบกว่านาทีเลยจนมาได้ประตู จากเคลาดโมเรโนนะครับก็คือเป็นกองหน้าตัวเก่งเขาเลยนะครับเคลาดโมเรโน บู บูเรเดียเดียอะไรเนี่ยคือชื่อเนี่ยคือ มันเป็นจังหวะที่แบบหลุดตำแหน่งกันเองนะครับกองหลังเชลซีแบบ คือรู้สึกจะเป็นรูดิเกอร์นะไปประกบบูเรเดียอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เกลาโมเรโนสอยขึ้นมาแล้วตรงนั้นมัน ว่างพอดีเลยนะครับแล้วเขาเล่นฉลาดด้วยนะครับคือ เกี่ยวบอลตอกส้นเหมือนตอกส้นอ่ะ ให้เกลาโมเรโนยิงเข้าไป ตีเสมอครับคือบิงแล้วก็ย้อยไปเข้าเสาไกล หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วเชลซีเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะนะครับตอนนั้นเนี่ยมีเปลี่ยนตัวนะครับนาทีหกสิบห้า ผมลืมบอกไปก่อนเสียประตูนะครับก็เอาจอร์จินโญ่ ลงมาแทนกองเต้แล้วก็เมสันเมาส์แทนติโมแวร์เนอร์นะครับแล้วก็มาเสียประตูให้หลังนะครับ ให้หลังสิบนาทีอ่ะเสียประตูแล้วก็ เอาซูม่าออกด้วยนะครับเอาคริสเตนเซ่นลงมาแทน แล้วก็อัสปิลิเกต้าลงมาแทนคารามาสันโอดอยนะครับเชลซีเปลี่ยนประมาณนี้นะครับในช่วงครึ่งแรกในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนเชลซีเพิ่งตื่นแล้ว ทำเกมรุกตั้งแต่น่ะช่วงท้าย ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายของครึ่งครึ่งหลังและช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยทั้งตลอดสามสิบนาทีเลยคือบียาร์เรอัลเขาตั้งรับเลยครับ ไม่บุกใส่เชลซีเลยนะครับ ตั้งรับเลย ไม่รอสวนอะไรทั้งนั้นครับเตะขึ้นมามาเชลซีเก็บตกได้หมด มันเหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนช่วงครึ่งแรกช่วงสามสิบนาทีแรกเลยนะครับเก็บตกได้หมด นะครับแล้วเชลซีก็พยายาม ขึ้นเกมส่วนใหญ่จะขึ้นทางขวานะครับเทโวชาโลบากับอัสปิเกต้า เกมวันนี้ผมให้ Man of the Match ก็คือไม่ใช่เกป้านะที่เซฟจุดโทษวันนี้ได้สองประตูอ่ะสองลูกอ่ะผมให้เทโวชาโลบาครับ มีจังหวะสำคัญสำคัญประมาณสาม สามครั้งซ้อนๆเลยอ่ะสามครั้งเลยที่ ป้องกันไม่เชลซีเสียประตูอ่ะนะครับ เน้นๆเลยนะครับ เพื่อนๆไปดูไฮไลท์ย้อนหลังได้เลยนะครับเทโวชาโลบา มันอาจจะทำให้ทูเคิลได้คิดบ้างนะครับว่าไว้ จะเก็บไว้หรือเปล่าจะจะทำยังไงกับเด็กคนนี้นะครับอยู่ที่ว่าการตัดสินใจเลยครับ จะไปดึงชูสกุนเด้มาใหม่ไหมหรืออะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของทูเคิลไปครับ จน ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ ก่อนจะยิงจุดโทษเชลซีเปลี่ยนเอาเกป้าครับที่ วันนี้มาเป็นฮีโร่เซฟจุดโทษสองประตูวันนี้นะครับเซฟจุดโทษได้นะครับ ลงมาแทนอิลเดอาเมนดี้นะครับช่วงท้ายพอดีเลยนะครับ แล้วก็จบเกมไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จนต้องมายิงจุดโทษนะครับ จุดโทษเนี่ย นะครับ อ่า ผมไล่ดูนิดหนึ่งนะนะครับจุดโทษ ไล่เลยครับว่าใครยิงกันบ้างนะครับ นะ ก็ เชลซีเป็นคน อ่าเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับเชลซีเป็นฝ่ายยิงก่อนคนแรกครับคายฮาวเวิร์ตยิงไม่เข้า ทาง บี อาร์ เอล ยิงเข้านะครับ มาคนที่สองอัสปิเกต้านะครับ แล้วเกป้าเซฟได้ คนที่สองของ บี อาร์ เอล เซฟได้เหมือนกัน คนที่สามเป็นมาโกลองโซนะครับคนที่สี่ของเชลซีก็เป็น เมสันเมาส์นะครับคนที่ห้าก็จอร์จินโญ่นะครับคนสุดท้ายอ่ะนะครับแต่ว่า บี อาร์ เอล ก็ยังยิงได้อยู่ คนที่หกครับคริสเตียนพูลิสิกนะครับคนที่เจ็ดก็ รูดิเกอร์นะครับเนี่ยคนสุดท้ายที่ยิงก่อนที่เกป้าจะเซฟคนที่เจ็ดของทาง บี อาร์ เอล ได้เนี่ยก็ไล่ตามนี้นะครับก็ไปฟังย้อนแล้วกันนะผมไม่ทวนนะ เกป้าเซฟได้จบเกมไปครับก็ คว้าแชมป์ SUPERCUP ได้ ล้าง อ่าเป็นการปลดล็อกละกันเพราะว่า ก่อนหน้านั้นนะเชลซีดวลจุดโทษ สองครั้งที่เข้า มาเล่นใน SUPERCUP ก็คือแพ้บาเยิร์นจุดโทษนะครับลูคาคูยิงพลาดนะครับแล้วก็ เกมกับลิเวอร์พูลสองปีก่อนนะครับที่แทมมี่ยิงพลาดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นปีที่เชลซีได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเจอกับแอตมาดริดโดนแอตมาดริดสอยแบบ สอนบอลไปเลยอะถล่มทลายโดยฟอร์มอันสุดยอดของราดาเมลฟาลเกานะครับ นะ ปีสองพันสิบสองนะครับ จบไปนะครับเราไปดูรายชื่อครับ ที่ทูเคิลส่งมานะครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริง เมนดี้นะครับอันนี้คือทางฮูสกอร์เขาอัปเดตไปนะครับ เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูครับกองหลังปีเทโวชาโลบาเคิร์สซูมาแล้วก็ลูดิเกอร์นะครับกองกลางเป็นโควาซิตกองเต้กองเต้ผสมปอกไข่ไม่กัปตันทีนะครับลงเป็นตัวจริง วิงแบ็กขวาเป็นคารามาสาวดอยวิงแบ็กซ้ายเป็นมาโกสอลองโซ ตัวรุกครับสามคนก็คายฮาวเวส ติโมแวนเนอร์แล้วก็ฮาคิมซีเยตนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกไปแล้วผมก็ไล่ไปแล้วนะว่าใครถูกเปลี่ยนตัวลงมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริสเตนเซนอัสปิเกต้านะครับ จอร์จินโญ่ ปูริสิตเมสันเมาส์นะครับลงมานะครับตามลำดับไปนะครับที่ผมไล่ไปก่อนหน้านั้นนะครับผมก็ สถิติก็ไม่ได้มีครับก็คือแบบมันไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนลีกก็เลยสถิติมันไม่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 ให้ดูแบบมันไม่มันผมไม่ได้หาดูเลยนะครับก็เลยขออภัยแล้วกันนะครับสำหรับสถิติแต่โอกาสยิงเยอะนะครับช่วงครึ่งแรกผมจำได้ว่าโอกาสยิงทั้งหมดหกครั้งเข้ากรอบสามนะครับสำหรับเชลซีนะในครึ่งแรกแต่หลังจากนั้น จำไม่ได้นะเพราะคือสไลด์หรือกราฟิกไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็ทางเว็บไซต์พอเข้าไปดูยูฟ่าก็ไม่ได้ขึ้นให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้ แสดงความยินดีไปแต่สิ่งที่ต้องกังวลเดี๋ยวค่อยมาพูดในช่วง before the match หรือผมอาจจะทำคลิปแยกถ้ามีเวลานะครับในช่วง อาจจะวันพฤหัสเนี่ยครับคืนวันพฤหัสก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ ก็จะทำไว้ว่าสิ่งที่เชลซีเป็นกังวลผมพูดไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่กังวล ก็คือเกมในบ้านเลยครับเนี่ยเวลาโดนคู่แข่งตั้งรับลึกๆแล้วจะมีไอเดียในการเข้าทำยังไงก็ ต้องไปสร้างไอเดียไปสร้างแผนอะไรต่างๆของทูเคิลนะมามารับมือว่าจะ เอายังไงจะแก้ตรงไหนจะเสริมทัพยังไงเอาเลยครับเพราะว่าตลาดเหลือ ประมาณสองสัปดาห์กว่าๆนะครับจะเสริมใครจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับ ก่อนที่ตลาดมันจะปิดแล้วก็เราจะมีโอกาสได้แก้ได้ทำจุดที่ เรา คิดว่ายังขาดอยู่ ยังต้องเติมเต็มอยู่ เหมือนกับบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดก่อนเกมในเกม SUPERCUP เกมเนี่ยก็ ติดตามกันต่อไปนะครับเกมแรก แข่งวันเสาร์เนี่ยครับช่วง before the match ติดตามนะครับก็คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกครับเชลซีเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับก็ ฝากติดตามด้วยครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับวันนี้ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ